เนื้อสัมผัสเป็นคุณลักษณะที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการยอมรับของผู้บริโภคในตัวผลิตภัณฑ์ นอกเหนือไปจากลักษณะกลิ่นรส แต่การผลิตอาหารในระดับอุตสาหกรรมนั้นจำเป็นต้องมีกระบวนการการควบคุมคุณภาพเนื้อสัมผัสให้ตรงตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวต้องคำนึงถึงความสะดวกรวดเร็ว ความแม่นยำโดยปราศจากอคติ นักวิจัยของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในฐานะหน่วยงานหลักสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมอาหารของประเทศไทย คำนึงถึงเวลาและค่าใช้จ่ายในการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิต รวมถึงคุณภาพของงานวิจัย นักวิจัยของสถาบันค้นคว้าและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร จึงใช้ห้องปฏิบัติการที่มีความพร้อม บรรจุไว้ด้วยเครื่องมืออันทันสมัย ในการวิจัยเฉพาะทางด้านโครงสร้างอาหาร เพื่อศึกษาค้นคว้าลักษณะเนื้อสัมผัสของวัตถุดิบ และผลิตภัณฑ์อาหารหลากหลายประเภท เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ พัฒนาผลิตภัณฑ์ และตอบโจทย์วิจัยตามความต้องการของผู้ประกอบการที่เข้ามาขอรับบริการ
ค่ะความสดของเนื้อปลา มีความสำคัญต่ออุตสาหกรรมเพาะเลี้ยงและแปรรูปสัตว์น้ำนะคะ ซึ่งดัชนีชี้วัดความสด ที่สำคัญเนี่ยก็คือลักษณะของสีและเนื้อสัมผัส ซึ่งสามารถประเมินได้โดยใช้เครื่องมือวัด หรือบุคลากรที่มีความชำนาญ การเสื่อมเสียคุณภาพของเนื้อปลาเนี่ย มีสาเหตุมาจากเอนไซม์ในเนื้อปลา โดยกระบวนการออโตไลซิสนะคะ ซึ่งทำให้เกิดการสลายตัวของเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ตามมาด้วยกิจกรรมของแบคทีเรีย ซึ่งทำให้เกิดการเน่าเสีย แต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือทั้งสองปรากฏการณ์นี้นะคะ มีความจำเพาะในปลาแต่ละชนิดและ ลักษณะเนื้อสัมผัสเนี่ยมีความแปรปรวนขึ้นกับฤดูกาล เราจึงได้ทำการวิจัยโดยการนำปลาซึ่งมี คุณค่าทางเศรษฐกิจหลายชนิดนะคะ เช่นปลานิล ปลาทับทิม ปลาเทราปลาเนื้ออ่อน มาศึกษาโดยการเก็บแช่เย็นและติดตามความแน่นเนื้อ ร่วมกับการศึกษาองค์ประกอบทางเคมีและความคงตัวของโปรตีนค่ะ เราวัดเนื้อสัมผัสโดยใช้เครื่อง Texture Analyzer นะคะ ซึ่งเป็นการวัดเป็นเครื่องที่ใช้วัดแรงต้านการกดตัวอย่าง โดยอาศัยหลักการเฉือนด้วยหัววัดลักษณะ 5 ใบมีด ค่าที่ได้ก็จะถูกบันทึกออกมาเป็น ลักษณะกราฟนะคะ ซึ่งแสดงความสัมพันธ์ระหว่างค่าแรงและ ระยะทางที่หัววัดเคลื่อนที่ไปยังตัวอย่าง ค่าที่วัดได้นะคะผู้ประกอบการเนี่ยสามารถจะนำไปใช้ในการเซตเป็นค่ามาตรฐานในการคัดเลือกพันธุ์ หรือว่าช่วงเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิต หรือว่าจะใช้ในการ เซตอุณหภูมิในการเก็บรักษาเนื้อปลาแช่เย็นนะคะ เพื่อให้คง ความนุ่มแน่นเนื้อตรงตามความต้องการของผู้บริโภค
สิ่งที่เราจะวัดในวันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะเนื้อสัมผัสของ snack คิดว่าทุกคนคงรู้จัก snack ดี snack เนี่ยเป็นของทานเล่น คุณลักษณะที่สำคัญเนี่ยก็คือเนื้อสัมผัสความกรอบนะคะว่าจะกรอบนุ่มกรอบแข็งยังไงที่จะทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลิน แล้วก็เครื่องมือเครื่องหนึ่งเนี่ยที่เราใช้ในการวัดหรือวิเคราะห์แล้วก็ติดตามลักษณะเนื้อสัมผัสของ snack เนี่ยก็คือเครื่อง Texture Analyzer นะคะข้อมูลที่ได้เนี่ยจะเป็นผลที่มาประกอบกับการชิมนะคะว่าจะทำให้เราเกิดความมั่นใจขึ้นโดยที่เราไม่มี bias ว่าคนจะรู้สึกยังไงแต่ว่าเครื่องเนี่ยค่ะจะทำงานตามหน้าที่อย่างแท้จริงในกระบวนการผลิต snack เนี่ยถ้าเราใช้สภาวะการผลิตต่างกันมันก็จะส่งผลถึงความกรอบที่แตกต่างกันและการที่เราจะดูว่าคุณภาพของผลิตภัณฑ์ snack เนี่ยมันกรอบใช้ได้ไหมตัวนี้ก็จะเป็นค่าหนึ่งที่เราสามารถที่จะกำหนดแล้วก็ติดตามได้นะคะ ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยลักษณะเป็นแผ่นบางนะคะเพราะฉะนั้นหัววัดที่เหมาะสมเนี่ยก็น่าจะเป็นในลักษณะใบมีดตัด นะคะซึ่งก่อนวัดเนี่ยเราจะต้องประกอบเครื่องเราจะต้อง มีการประกอบชิ้นส่วนพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำตัวอย่างเนี่ยไปวางนะคะแล้วก็เราก็จะมีการกำหนดค่า pre-test speed test speed แล้วก็ post test speed ซึ่งจะเป็นอัตราความเร็วของหัววัดที่ เคลื่อนที่ก่อนที่จะสัมผัสกับตัวผลิตภัณฑ์หรือหลังจากที่กำลังวัดอยู่ก็จะเคลื่อนที่เข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์และหลังจากนั้นเนี่ยหัววัดจะถอนขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะของ post test speed ซึ่งเราจะกำหนดความเร็วที่เหมาะสมไว้ค่ะ ถ้าสังเกตดูก็จะเห็นว่าหัววัดหรือตัวใบมีดเนี่ยค่ะมันกำลังเคลื่อนที่ลงมาจนกระทั่งตัดผลิตภัณฑ์จนกระทั่งแตก นะคะแล้วก็ถอนหัววัดขึ้นเราก็จะมีกราฟเกิดขึ้นเราจะสังเกตเห็นได้ว่าพีคที่เกิดขึ้นเนี่ย ไอตัว สูงสุดของพีคเนี่ยค่อนข้างจะเตี้ยแล้วก็พีคมันค่อนข้างจะ broad คือมันจะกว้างเพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างจะกรอบนุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากนะก็สามารถที่จะตัดตัวอย่างให้ขาดนั่นก็หมายความว่าความกรอบเนี่ยไม่ใช่กรอบแข็งค่อนข้างจะกรอบนุ่มนะคะ หลังจากที่เราได้พีคที่เกิดขึ้นเรากำลังจะ analyze ข้อมูลนะคะซึ่งเครื่องจะทำการ analyze ของเรา analyze ให้เราออกมาเป็นตาราง อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกมั่นใจขึ้นนะคะ เมื่อเราไปเทียบกับผลของการชิม ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยสามารถติดตามได้ เขาจะรู้ตัวว่าในการผลิตของเขาเนี่ยควรจะใช้สภาวะการผลิตที่เท่าไหร่ ถึงจะทำให้ได้คุณภาพที่เขาต้องการ แล้วก็เป็นการควบคุมคุณภาพไปในตัวว่าทุกล็อตการผลิตจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง นอกจากนั้นประโยชน์ก็คือในแง่ของผู้บริโภคนะคะ ผู้บริโภคเนี่ยจะได้ผลิตภัณฑ์ที่มีความกรอบที่เหมาะสม ซึ่งเราก็ทราบดีอยู่แล้วว่าไอ้เจ้าความกรอบนี้แหละมันเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจซื้อ เพราะฉะนั้นก็มีประโยชน์ทั้งผู้ประกอบการและก็ผู้บริโภค ผู้ประกอบการก็ได้ผลิตภัณฑ์ที่ดี แล้วก็จะประสบผลสำเร็จก็เพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยค่ะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา
ก็ผลิตภัณฑ์ประเภทเส้นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปัจจัยสำคัญที่ผู้บริโภคให้การยอมรับก็คือลักษณะเนื้อสัมผัส อย่างเช่นนุ่มเหนียว หรือว่าเละ หรือว่าแบบว่านิ่มเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะนั้นปกติแล้วเนี่ยเราใช้ผู้ทดสอบหรือผู้ชิมเป็นคนตัดสินว่าผลิตภัณฑ์เราดีหรือไม่ดี แต่ว่าในการใช้ลักษณะ ใช้คนเป็นตัวเป็นคนเป็นผู้ที่ควบคุมเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของความแปรปรวนซึ่งมีค่อนข้างสูงจากเพศวัยอายุความ ลักษณะอะไรคุ้นเคยกับผลิตภัณฑ์หรือเปล่ารวมทั้งเวลาด้วยค่ะนอกจากนี้มันมีบางปัจจัยที่ทำให้การใช้ผู้บริโภคทดสอบเนี่ยไม่สามารถระบุได้อย่างเช่น การไม่สม่ำเสมอของผลิตภัณฑ์เส้น ซึ่งอาจจะเกิดจากองค์ประกอบที่เรามีการปรับปรุงสูตร เพราะฉะนั้นจึงคิดว่าการใช้เครื่องมือในการตรวจวัดเนี่ยจะทำให้ ได้ผลที่น่าเชื่อถือมากกว่า มีความแปรปรวนน้อยกว่า เนื่องจากว่า เรามีการควบคุมปัจจัยต่างๆนะคะ แล้วก็ จะทำให้เป็นลักษณะว่าข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์ที่น่าเชื่อถือก็เป็นที่ยอมรับแล้วเราสามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ระดับอุตสาหกรรมหรือการพัฒนาวิจัยต่อไปได้
ปลาทูอะค่ะมันเป็นโดยปกติแล้วจะเป็นปลาที่จะไม่เหมาะกับการนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นนะคะ เนื่องจากว่าความแข็งแรงของเจลอะมันต่ำทีนี้เราจะต้องมีการแต่ว่าโจทย์ของเราคือต้องใช้ใช่ไหมคะยังไงก็ต้องใช้แล้วก็ต้องใช้ในปริมาณที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เนื่องจากว่าเป็นวัตถุดิบ เป็นโจทย์วัตถุดิบของเรา ก็เลยจะต้องมีการนำปลาอื่นเนี่ยเข้ามาผสมปลาอื่นที่มีคุณภาพของเจลดีมาผสมกับปลาทูของเรา ทีนี้โจทย์ของมันก็คือว่าปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม เราก็เลยมีการเปรียบเทียบปริมาณปลาทูกับปลาอื่นที่ใช้อะค่ะในอัตราส่วนต่างๆ เพื่อดูว่า ปลาทูที่มากที่สุดที่ยังให้ค่าความแข็งแรงของเจลที่ดีอยู่อะเป็นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่จะไม่แตกต่างกับการไม่ใส่ปลาทูเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมติว่าเราใช้เนื้อปลาทูแค่ 10-20% อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็เป็นปลาทูก็ใช้ปลาทูเหมือนกันแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าใช้มากกว่านี้ มันจะดีกว่านี้ไหมถ้าเทียบกับการไม่ใช้หมายถึงว่าการที่เป็นลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลาธรรมดาที่เขาไม่ได้ใส่ปลาทูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะได้ใช้ปลาทูเนี่ยในปริมาณน้อยซึ่งมันไม่ใช่โจทย์ของเราเพราะว่าเราต้องการใช้เนื้อปลาทูเนี่ยในปริมาณที่มากที่สุดใช่ไหมคะการที่เราได้ใช้เครื่องนี้มันก็ทำให้เราได้ใช้ปริมาณปลาทูที่มากขึ้นโดยที่เรายังรู้ว่า เนื้อสัมผัสคือความแข็งแรงของเจลอะค่ะมันยังไม่ได้แตกต่างกับตัวที่เป็น control ก็คือตัวที่ไม่ได้ใส่เนื้อปลาทูเลยก็คือเหมือนลูกชิ้นปลาทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะการวิจัยเกี่ยวกับเนื้อสัมผัสในเรื่องนี้นะคะจะช่วย เพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบในท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนอกจากนี้ก็ยังสามารถต่อยอดไปยังระดับอุตสาหกรรมได้ด้วยค่ะ
เยลลี่ผลไม้นะคะเสริมโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ขนมหวานแนวใหม่นะคะซึ่งจะเสริมพัฒนาการของเด็กๆซึ่งเป็นงานวิจัยของดร.วิชาญ ตรีสุวรรณนะคะซึ่งได้รับทุนสนับสนุนมาจากสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะคะ
เยลลี่ปกติที่เราเห็นตามท้องตลาดจะมีเยลลี่หลายชนิด อย่างเช่นถ้าเรานึกถึงพวกจอลลี่แบมก็จะเป็นเยลลี่เหนียวๆใช่ไหมหรือไม่ก็คือเยลลี่ปีโป้จะเป็นเยลลี่ที่ยืดหยุ่น แต่ถ้าเราเอาเยลลี่ปีโป้ไปแช่ตู้เย็นก็จะเป็นเนื้อสัมผัสคล้ายๆไอศครีมอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยจะ มีความชอบในลักษณะของเยลลี่เนี่ยแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเกิดวัดเนื้อสัมผัสของเยลลี่ของเราเนี่ย ที่สอดคล้องกับความต้องการของเด็ก เราก็จะสามารถพัฒนาเยลลี่ที่เหมาะสำหรับเด็ก ได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องใช้คนมาชิม แต่ว่าเราสามารถบอกโดยค่าจากเครื่อง texture ว่า เยลลี่ที่เด็กๆชอบเนี่ยควรจะมีค่าความนิ่มของเยลลี่เนี่ยประมาณเท่าไหร่
ค่ะก็หน่วยอาหารเชิงคุณภาพของเรานะคะคือจะเน้นการศึกษาในเรื่องของกลไกและก็การทำงานของสารต่างๆนะคะที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เราพัฒนาได้แต่อย่างไรก็ตามไม่ว่า Product ของเราจะมีประโยชน์มากขนาดไหนอะค่ะถ้าเกิดรสชาติหรือเนื้อสัมผัสของผู้ไม่พึงพอใจ ไม่เป็นที่ถูกใจของผู้บริโภคมันก็จะไม่เกิดประโยชน์ขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าทำไมเราถึงต้องใช้เครื่องวัดเนื้อสัมผัสทั้งนี้ก็เพื่อต้องการค่ามาตรฐานนะคะซึ่งผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริโภคโดยทั่วไปที่เราจะถ่ายทอดให้เขาเนี่ยเขาสามารถที่จะนำงานวิจัยชิ้นนี้ไปใช้ได้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ